เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Ryozifer แคสเตอร์สายกระสอบทรายนะครับ ฮ่า <laughs> วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Saint Seiya Awakening เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เป็นวันเปิดกาชาอีกแล้วนะ สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดอาเจ Artemis กันนะฮะ โอเค ใครดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมานะ ถึงไม่จะมีน้อยกันเถอะ <laughs> โอเคป่ะ อ่าเดี๋ยวสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักลงก่อน โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเรียกว่าจะเปิดกันให้อย่างเต็มสูบนะวันนี้ทุ่มหมดตัวเพื่อเจ๊คนเดียวนะฮะ นี่กดดูอาเจ๊กัน ก็อาเจ๊เป็นระดับ เอส เอส นะฮะ เราเรียกอาเจ๊แล้วกันเนาะ สั้นๆดีเจ Artemis นะครับ ก็โอ้โห เทพแห่งดวงจันทร์ป่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เอ่อ เดี๋ยวไปโยนเหรียญก่อน อยากให้ได้โชคน้อยนิดอะรู้สึกว่าชอบโชคน้อยนิดมากๆ มันจะดู อื้อแม่งเอ้ย เปิดวัน วันนี้วันอะไรวะ วันอังคาร วันอังคารหรือวันพุธวะ จำวันไม่ได้ โยนทีไรแม่งได้โชคดีอีกแล้ว โชคดีทีไรนี่ชี้หายทุกที อ้าวโอเคไปพูดพร่ำทำเพลงละ นี่คือเราไปซื้อนี่กันมาแล้วนะ เขาเรียกว่าซื้อเพชรกันมาประมาณสัก สักห้าทีแล้ว ก็ทุ่มหมดตัวแล้วล่ะวันนี้ ไปลุยกันเลยฮะ อยากได้มากๆ โอ้ นี่อาเทนาระดับ เอส เอส ยังต้องคุกเข่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเมาส์ลงก่อน อืม ดูแบบ หรูหราฮารุฮารามากเจ๊ skill สวยงาม
ここへ死にに参ったか。
ป่ะ หวังว่าจะได้เขากันนะฮะ เพื่อที่จะได้เอาแบบว่ามาไอ้นี่กันหน่อย อ่ะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณสี่ร้อยสี่สิบดาว นี่เขาได้ไปแล้วเหรอ เขาได้ตัดหน้าเราไปแบบ แบบ ไอ้นี่เลยเหรอ โอ้ ตกใจกดขอฟินิก อ่ะ ป่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันนี่เลยเนาะ อ่ะ เปิดดวงนี้แล้วกันมีปีกเนี่ยแหละ ดาวไหนก็เหมือนกันละจังหวะนี้มันอยู่ที่ดวงละ ลุยกันเลยฮะ สำหรับสิบดาวแรก โอ้โห ชื่อเราไม่ขึ้นเลยเหรอ เงียบสนิทสิทธิ์หามโลมากๆ ไม่ค่อยเปิดกันเหรอ ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเปิดกันล่ะ มันไม่มีใครมาแย่งเปิดเราเลย เอส เอส นี่ต้องหาต้องหาคนแบบพึ่งดวงนะฮะ บอกเลยว่าเปิดคนเดียวนี่มันจะแบบว่าเสียวๆหน่อย โอ้ไม่มีลูซิเฟอร์ขึ้นเลยเหรอ ทำไมอ่ะ ดวงมัน เฮ้ย สองครั้งมัน สองครั้งมันยังไม่พอใจเหรอ อ่ะ ออกเข้าใหม่ อ่ะ ออกเข้าใหม่ อาทิตย์นึงเราตรงนี้ต้องเล่นสูตรแล้วฮะ เมื่อกี้เราเบี่ยงซ้าย เราเบี่ยงขวาบ้างโอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เงียบกริบเลยอะ ทำไมตั้งแต่ โอ้โห โอ้โห แม่งเลยสนิท สนิทมากๆ อ่ะ ผู้บัญชาการยมโลกแล้วกัน ดาวไหนก็เหมือนกันละ จังหวะนี้ วันนี้แรงค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเปลือยมากนะอาจจะไม่ได้กรี๊ดแตกมากแต่ว่ากรี๊ดทีเดียวตอนได้เจแล้วกัน โอ้ได้เซาลี โอ้โหได้น้องสาวเจ แม่เจ้ายังไม่รู้จะน้องสาวหรอแต่แบบว่าคุกเข่าต่อหน้าแล้วเมื่อกี้ โอ้กรีดร้อง ป้า โหยแววไม่ไม่แววแบบ แววไม่มีเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้ตัวทองก็ไม่มาด้วยนะโหทำไมเราโหดร้ายกับเราขนาดนี้วะเนี่ย โหแล้วต้องยิงแบบ ยิงดาวเหนือเลย มาอ่ะโอ้ชื่อไม่ขึ้นอีกแล้วไปเลยไปเลย น่าจะไม่ใช่แล้วน่าจะไม่ใช่แล้ว โหคุณพี่ครับคุณพี่จะโหดร้ายอะไรนะตัวทองตัวทองไม่ออกเลยเหรอ คือถ้าออกขอขออาเจ๊เลยนะ Artemis โอ้ไม่ใช่ชื่อหลักแหละ เฮ้ย ทำไมอ่ะ วันนี้มีสี่ร้อยเองนะเฮ้ยมีตู้แมวเหรอวะกี้ลืมไปดู ชิบหายแล้ว เออลืมไปดูว่ะแต่ไม่อยากออกเลยเดี๋ยวมันขอแวบดูก่อนนะ อย่าอยู่ได้นะอยู่ได้กันนะขอดูตู้แมวก่อน แล้วก็ปิดก่อนตู้แมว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 มีวะวันนี้ไม่ได้ดูเลยตู้แมว แมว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  โอ้โหแมวไม่มี โอ้แม่เจ้าแมวไม่มีจริงด้วยเอาไปไปไปสุ่มต่อเดี๋ยวเขาได้ตัดหน้าเรา ยิงเลย โอ้ไม่มีแมวจริงๆฮะ แย่ละเอาให้มันเปิดเพียวไปเลยแล้วกัน โอ้ยเอาออกจริงดิ นี่แกเอาออกไปสองสามตู้แล้วมั้งเนี่ยจะไม่ไม่อยู่เลยเหรอ โอ้โหเอาเอาที่แพนโดล่าแล้วกัน ฮึบ ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ยชากา ไม่เอาได้ไหมอ่ะพอบ่นไม่มีตัวทองก็ตัวทองออก คือขอขอแบบขอทองขอบแดงอาเจ๊ได้ไหมของอาเจ๊ โหเงียบมากๆเลยอ่ะ คือมันแบบ คือมันหงอยเหงา โอ้โหตายตายตายเศษเสือไม่เห็นไม่กระเด็นหล่นมาเลย เอาเปิดเปิดทั้งหมดไปเลยกันนะวันเนี้ยเนาะ คือแบบว่า มัน ไม่รู้จะเหลือไว้ทำไมแล้ว เอส เอส มาต้องเอาให้ได้แหละ โหพี่ลี ห่างตาขวากระตุกมันจะได้ไหมวะเนี่ย โอ้ยเจ๊เลทเท่าไหร่วะ เราเราไม่ได้คนอื่นเขาก็ไม่ได้มันก็ดีใจแหละแต่แบบปัญหาคือมันไม่เห็นหลุดออกมาเลยอะแสดงมันต้องหลุดแบบ เลทมันต้องหลุดน้อยมากๆเลยนะ โหตายแล้ว มีใครได้กันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ ใช้กี่ดวงกี่ดาว โอ้ไมนอต แล้วแม่งมี cutscene ด้วย โอ้โหโคตรเกลียด เฮ้ย เฮ้ย ไปเร็วๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นได้วะเล่นได้วะจิ้มจิ้มจิ้มโอ้โหเล่นไม่ได้ด้วย เฮ้ยมีสคริปต์ไหมเนี่ย ไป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 โอ้ยเกะกะเกิน ไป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  ส่งส่ง ส่งอาเจมารักฉันที โอ้โห เปิดอย่างนี้มันหนาวเกินไป อือ อาเจ เจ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  เจ นี่เราพยายามแบบเขาเรียกว่าไม่ดึงเชิงเลื่อนดาวไปเลื่อนดาวมานะ เพราะว่านั่นไงชิบหายมีคนได้แล้ว โอ้ยไลโน เนี่ยโอ้โหเป็นไงสวยแล้วบอกเลย โอ้งานเข้า โอ้โหแล้วเอสเอสเมื่อไหร่มันจะออกอีกตัววะเนี่ย เอาไปไปไปกดตามไปเลยกันเผื่อดวงมันจะเป็นของเรา เผื่อมันจะหลุด rate แบบสองสามตัวหลุดมาหาเราบ้าง โอ้โหไม่ได้เลยฮะเนี่ยสิ่งที่กลัวกดกดพร้อมกัน ดวงไปลงคนอื่นเฉย อุตส่าห์แบบ เนี่ยไมโนตมาไง cutscene มาแม่ง ตัวตัดดวง โอ้ยกี่ดาววะ เหลือสองร้อยแปดสิบแล้วนุ้ย นี่จะเป็นเรียกว่า คลิปกาชาอันเกลือส่งท้ายดาวหรือเปล่าเนี่ยนี่เรายังเหลือเพชรอยู่อีกประมาณสักสามสี่พันสงสัยต้องไปแลกมาแล้ว จะได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเจ๊ จิ้มแม่งรัวๆเลยกัน วัดใจกับเจ๊แล้วเจ๊มาก็มาแล้วไม่มาก็ต้องมา อ่าค้างแบบนี้ เน็ตเน็ตกระตุกแบบนี้มาแน่นอนเจ๊ เจ๊ต้องมาตอนเน็ตตกแล้วล่ะเหมือนคราวที่แล้วไม่รู้ตัวอะไรมา มาไหม อ่าเจ๊ไม่มาเจ๊ไม่มาพร้อมเน็ตตก แย่แล้วเอาเข้าใหม่เลยเอาเข้าใหม่เข้าใหม่ กึบกับกึบกับอะไรอย่างงี้ อ่าอาศัย อาศัยแบบ reset ดวงอะไรเงี้ย คือแบบ เจ๊ครับ วันนี้ขอให้ผม complete เจ๊โอ้โหโฟร์ตี้แม่งได้เจ๊เหมือนกัน ไม่ได้เจ๊เอาโฟ โอ้โห ผิดเจ๊แล้วเฮ้ย อืม มาไหม โอ้ยเจ็บปวดไป เอาให้หมด น้ำตาจะไหล ทำไม ทำไมมันกลิบขนาดนี้ โอ้โห แย่แล้ว มาเถอะครับ โอ้ย เจ Artemis อย่าเทผมเลยได้โปรด เอ้ยเทมิสเทมิสเอ้ยโอ้โหนี่สกุลเล่นจะดาวต้องมาแล้วล่ะปึ๊บ ยิงดาวยิงดาวอาเจ๊ไปเลยก็ได้จบๆไปขี้เกียจเลื่อนหาแล้วเมื่อยมือ โอ้ยซากะ ยิงเจได้ซากะ เยี่ยมมากๆ เจ๊ครับ เจ๊จะส่งคนอื่นมาได้ไหมครับนี่นานๆผมจะยิงดาวตัวนั้นทีนะ ปกติเปิดกาชาไม่ค่อยจะไปยิงดาวตัวชาวบ้านกันนะ โอ้อาเจ๊เจ๊วันนี้เราจะลองไม่ขยับเจ๊ดูเราจะยิงยิงอ่ะนะเขาได้ละ หมดใจ ไม่ใช่เราอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่เราอีกแล้วเหรอ เออ <laughs> ไม่อยากเปิดแล้วอ่ะ รู้ชะตากรรมเลยอ่ะคือเขาได้ไปสองคนแล้วอ่ะ เอส เอส นี่มันแบบ เลทมันกระจิตริดมากเลยนะ โอ้โห อ่าซากายอีกแล้วแม่งเอ้ยสองตัว นี่กูยิงผิดดาวหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยเขาออกอีกแล้วอ่ะเฮ้ยมันเขาออกกันรัวๆเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเราก็ยิงอยู่นะ เฮ้ย โอ้โหเจ๊ไม่ไม่สนใจเราเลย แล้วตัว ใช่ไหมใช่ไหมยิงไปก่อนแล้วกันได้ก็ได้แหละ โอ้โหเจ๊นี่อุตส่าห์ผมเล่นสูตรคิดว่าไม่ได้แล้วนะ ไม่อยากได้เจ๊แล้วนะ ไปยิงๆไปให้หมดเลย ดูซิมันจะไม่ได้จริงๆไหม โอ้คนมันจะเกลืออะไรขนาดนี้วะเนี่ย มันจะเกลือทุกเกมไม่ได้นะ ไม่ไหวแล้วนะ อ่ะ เจ๊ ออกมาเถอะได้โปรด เจ๊ครับ ไปยิงดาวไอ้เจ๊ไปแล้ว ไอ้ดีเราบักวะไอ้ดีเราบักดวงวะวะ ไอ้ดีเราบักบักดวงใช่ไหมเดี๋ยวนี้ ไม่อะไม่ค่อยได้เข้าเซย่าเราน้อยใจเหรอเออ ทำไมงงแงทำไมดวงงงแงขนาดนี้ โอ้โห ป่าช่างแม่งวันนี้เปิดให้หมดเลยหัวร้อนแล้ว มันจริงๆว่าจะเหลือสักร้อยหนึ่ง เออ ป่าเดี๋ยวหมดนี้ถ้าเกิดไม่ได้เราเอาไปซื้อต่อแลกเพชรให้หมดตัว แลกให้มันรู้ไปว่าเราจะไม่ได้ ไป โอ้โห โอ้โห ลูกรักเบอร์สี่แม่งมาทำไมตอนนี้เสือมีกับซีเนี่ยโอ้ยแต่ละตัว โอ้ย มันใช่คิวที่ไหน มันใช่คิวมาโชว์ตัวที่ไหนลงแคทวอล์กไป รันเวย์ไม่พร้อม เฮ้ย ไป ถึงจะเป็นลูกรักแต่ก็ต้องไล่ลงเวทีแล้ว ดูดิ เจ๊อะ โอ้น้ำตาจะไหล เฮ้ย โอ้โห เจ็บปวดรวดร้าว เจ๊ครับ ลูซิเฟอร์นะครับ โอ้ไซเลน แต่ละตัว เจ๊ เปิดเป็นกษัตริย์กันวะ อึ๊บ อึ๊บไม่ อึ๊บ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  อ้าวมาจนได้แม่งเลยเพชรจะหมด โอ้ยจะจะคว่ำ จ้องตาไม่กระพริบ โอ้ยตัวเย็นเฉียบ โอ้ยเจ๊ขอบคุณมากๆที่ยังไม่ลืมเรา ในที่สุดก็มาฮะ มาช้าแต่มานะ
死にに参ったか。
อ่าตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองป่ะ สุดยอด ป่ะวันนี้ complete quest นะเรียบร้อย แถมมาเจ๊สักตัวไหมยังยังยังจะโลภมาก <laughs> พอได้แล้วจะได้อีก โอ้ว่าเจ๊น่ารักเลย เก็บไปใช้เก็บไปใช้ ขอ save ก่อนโอเค อ่า เรียบร้อยนะฮะวันนี้ได้อาเจไปแล้วเดี๋ยวเราไปลองตัวกันนิดนึงแล้วกันเนาะ นะฮะโอ้โหชื่อไม่ขึ้นด้วย บั๊กสินะป่ะไม่เป็นไร เราได้แล้วแหละ น่าจะเป็นเพราะจดหมายในนี้เต็มอะ จริงๆก็เคลียร์จดหมายไปแล้วนะ เต็มอีกเหรอเดี๋ยวรับรับตัวแป๊บนึง อ่ะรับไม่ได้ด้วยตัวเต็ม อ่าโอเคครับเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์ตัวแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปลบตัวทิ้งก่อนจะได้โชว์อาเจกัน โอเคเอาละครับหลังจากไปเคลียร์ตัวมาเนาะก็ได้อาเจเรามายืนแล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นอาเจกันดีกว่าครับว่าเขาจะมี skill อะไรบ้างนะเท่าที่ดูคือน่าสนใจเลยทีเดียวนะโอ้โหมีแบ่งภาคด้วยก็คือเขาเรียกว่าเป็นสองสายเนาะ นะฮะ
愛を知ることが
อ่าไปไปลองกันเลย
けなげで愚かな妹よ。
จากที่ลองมาแล้วเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่า เป็นสาย buff ช่วยโจมตีสายหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นสาย buff ที่รวบรวม damage แล้วก็เอาตัวอาเจเองเนี่ย ยิงโจมตี มันจะต่างกันเนาะนิดนึงอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
去りなさい。
ฝั่งซ้ายแสงเทพเนี่ยเขาเรียกว่า ถ้าให้สังเกตนะครับ มันจะต่างกันที่ skill สองและ skill passive นะ เห็นนะ Moonlight Shining Moonlight Cunning แสงเทพและก็นักล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองแสงเทพกันก่อน แสงเทพเนี่ยจะเป็นการเขาเรียกว่า buff แล้วก็ช่วยเพิ่ม turn ในการโจมตีนะครับ จะเป็นการเหมือนแบบโจมตีรัวๆเลย โหแบบดีมากนะ ต้องบอกว่าเออค่อนข้างชอบเลย แล้วก็นักล่าจะเป็นการเหมือนแบบ buff ให้ตัว damage ตัวใดตัวหนึ่งแล้วสะสม damage จากตัวที่จากตัวที่ทำ damage ฝั่งเราเนี่ย ไปรวมมาให้ตัว Artemis ได้มากสุด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ Artemis เนี่ยยิงปู้มออกไปอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปดูแสงเทพมันก่อน บอกอย่างนี้จะงง โอเค
もはや問答無用。
แล้วก็ให้สังเกตว่าตัวที่เขาจัดมาเนี่ย สังเกตว่าเอ่อจะเป็นตัวช่วย buff หมดเลยนะ ก็อย่างเรียกพี่งูเราเนี่ยก็จะแบบโหครบเครื่องเลยเนาะทั้ง heal ทั้งชุบชีวิตทั้งอะไร น้องยูริเอามาเขาเรียกว่าเบิ้ล turn นะครับ แล้วก็อันเทนา เอส เอส เนี่ยก็จะแบบเขาเรียกว่าเอ่อช่วยทั้งเรื่องแบบ support ไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องลูกไฟเรื่องอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตัว damage ตัวสองตัวจะเป็นตัวที่ใช้โจมตีธรรมดา ตัวของ Artemis เราเนี่ย passive มันค่อนข้างจะดีเลยนะ เอาไว้ใช้กับตัวตีธรรมดานะ ต้องบอกว่าฝั่งแสงเทพนะฮะ อุ้ยเอาหาย อ่ะเดี๋ยวมาดู passive มันก่อน passive เนี่ยพอเราเปิดใช้ท่าที่สอง Moonlight Shining นะฮะ มันจะทำให้เพื่อนร่วมทีมที่โจมตีเป้าหมายโดยใช้การโจมตีธรรมดา นั่นก็คืออย่างพวกมิโลจิ้มธรรมดาเนี่ย มันก็จะแบบเขาเรียกว่าได้โจมตีเบิ้ล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เท่ากับได้โจมตีเบิ้ลฟรีเลยนะ อ่า แล้วก็ก่อนการเริ่มต่อสู้สอง turn เนี่ย Artemis เนี่ยจะจำกัดพลังงานฝ่ายศัตรูไว้สองแต้ม นั่นก็คือเขาล็อกลูกไฟฝั่งตรงข้ามไว้สองแต้มนะครับ ก่อนการก่อนการเขาเรียกว่าก่อนการเริ่มต่อสู้เนี่ยนะ แล้วก็ถ้าเกิด Artemis ตาย ตัวที่จัดการ Artemis เนี่ยเขาจะติดสถานะหลับไหลนะครับ ในกรณีนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนหลับขั้นสองอะหลับยาวไปเลยนะฮะหนึ่ง turn ประมาณนี้ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็มากดใช้ Moonlight Shining ก่อนได้เลยนะครับ ถ้าในกรณีแบบเขาเรียกว่าเร่งการโจมตีแบบมันๆเลยนะ อ่า พอเราเปิดใช้ Moonfield Shining เนี่ย ท่านี้จะอยู่ได้สอง turn นะครับ ก่อนการโจมตีง่ายๆเลย มันจะได้รับ Border Damage ยี่สิบ เปอร์ แล้วพอใช้ไปแล้วเนี่ยเราจะได้รับ debuff อีก สิบ เปอร์ พอ Saint ฝ่ายตัวเองที่อยู่ใน Moonfield เนี่ยเขาเรียกว่าทำการโจมตีทั่วไป เขาจะได้รับป้องกันกายภาพและป้องกันเวทอีก แปดสิบ แต้ม อ่า แล้วก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีทั่วไปได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็คือเอาง่ายๆอันเทมิสกับกับเพื่อนร่วมทีมเราอ่ะจะตีเบิ้ลทั้งคู่เลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน โฟกัส skill ที่สองกันเลยนะครับ เดี๋ยวหนึ่งกับสามเราค่อยมาว่ากัน เพราะมันเหมือนกันทั้งสองฝั่งกำลังจะใช้แล้ว ตีธรรมดานะลองตีดูปุ๊บ อ่า ช่วยตีเห็นไหม Artemis ช่วยตีเสร็จ นี่ก็ยังตีเบิ้ลได้อยู่ อ่า เห็นไหมนี่คือการโจมตีธรรมดานะ แต่ว่าลองให้น้องยูริใช้ skill ดูสิปุ๊บ พอใช้ skill มันจะไม่ได้เบิ้ลนะครับ อย่างที่บอกนะ อ่ะลองดูอันเทน่าเนี่ยใช้ skill หน่อย อ่าเขาก็ไม่ได้เบิ้ลเนอะโอเค อ๋อแต่แต่นี้เขาได้เบิ้ลจากจากจากท่าเขาเองนะ <laughs> ตกใจตกใจ อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูของมิโลธรรมดากันมิโลธรรมดาเนี่ยพอโจมตีธรรมดาเขาก็ จะได้รับแบบ buff เหมือนกันนะเห็นไหม เพราะเขาไม่ได้โดนเร่ง turn อะไรเลยเขาจะได้ buff จากทาง Artemis จะเขาเรียกว่าจะเบิ้ล turn ตีแบบสบายๆอีก turn หนึ่ง นี่แหละไฮไลท์ของการโจมตีมันอยู่ที่แบบตัวโจมตีหนักๆแบบนี้นะฮะ จิ้มหนึ่งที Artemis ตีหนึ่งทีและได้เบิ้ลอีกหนึ่งที Artemis โจมตีอีกหนึ่งที และได้ยูริอีกหนึ่งที โอ้โหแม่งแบบโคตรคุ้ม คือ เป็นอะไรที่แบบทีมโจมตีธรรมดาแบบ love มาก <laughs> ดีเลยดีเลยต้องบอกว่าโอ้โหแบบ ฝั่งแสงเทพนี่คือใช้กับตัวโจมตีธรรมดานี่แบบแหลมมากๆอ้าวโอเคเดี๋ยวมาดูท่าสามกัน ท่าสามเนี่ยจะเหมือนกันกับทั้งแสงเทพและนักล่านะครับเดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึงโอ้เจ็บคอ อืมเดี๋ยวสดๆเลยแหละ ท่านี้เนี่ยเมื่อกดใช้แล้วเนี่ย อาฝั่งศัตรูจะโดน damage หกร้อยเปอร์นะครับแล้วก็จะโดนเขาเรียกว่าปิดกั้นสถานะทั้งหมดตรงนี้เข้าใจว่าน่าจะได้แค่โจมตีธรรมดาเท่านั้นนะครับอืมแล้วก็หลังจากใช้ skill นี้ไปแล้วเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าแต้มของเราจะจะถูกใช้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สูงสุดคือสามแต้มแล้วก็ cooldown สี่ turn นะฮะจริงๆก็ใช้ที่เดียวแหละพอ อืมยิงไปตูม มันก็จะได้แล้ว damage แล้วก็จะเขาเรียกว่าปิดล็อกสถานะเขานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนท่าแรกเนี่ยจะเป็นการเขาเรียกว่า ตีธรรมดา แล้วก็ดูดเลือดมาเพื่อเพิ่มให้คนที่เลือดน้อยที่สุดในทีมเรา อ่ะเดี๋ยวเราตีธรรมดาให้ไปดูก่อน ไฮไลท์มันคือ passive กับ skill สองนะครับที่ต้องจำไว้ แต่จริงๆแล้วแล้วแต่ปรับใช้นะว่าใครจะ ใครจะปล่อย skill สามออกไปก่อนก็ได้เพื่อเหมือนปิดกั้นปิดกั้นตัวที่แบบจะโจมตีเราอะไรเงี้ยเพราะว่า skill สามอ่ะมันมีผลต่อ Artemis ตัวเดียวนะ อืมตัวที่โดนยิงมันยัง มันยังตีตัวอื่นได้อยู่ตามปกตินะครับยังใช้ skill ตามตัวอื่นได้อยู่ แต่ว่าถ้าเข้าใจผิดยังไงบอกกันด้วยนะเนี่ยคือ skill เนี้ยคือถ้าเริ่มมาแบบฝั่งตรงข้ามมีตัวอะไรที่เหมือนแบบจะจัดการเราภายในหนึ่ง turn ได้อะไรเงี้ยก็ใส่ไปก่อนก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะใช้ท่าสองก่อนน่าจะดีกว่าในกรณีถ้าเรา เอ่อเป็นสักทีม speed กันอะไรเงี้ยได้อัดก่อนได้มีตัวโจมตีทั่วไปก่อนจะดีกว่า อืมประมาณนี้เนาะนี่คือเรื่องความเห็นส่วนตัวกันนะครับยังไงก็เดี๋ยวไปปรับใช้อีกทีเนาะอ่ะส่วน skill หนึ่งที่บอกก็คือตีธรรมดาแหละแล้วก็ damage สองร้อยเปอร์เนาะ ได้รับการฟื้นฟูเลือด หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Artemis ในการโจมตีปุ๊บเนี่ยมันก็ดูดมา <laughs> แปดสี่ โอเคครับก็ฝั่งแสงเทพเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราแวะไปดูฝั่งนักล่ากัน ป่ะ โอเคครับคราวนี้ก็มาอยู่ในฝั่งของนักล่าบ้างแล้วนะฮะสำหรับ skill ฝั่งที่ขวานะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะก็อย่างที่บอกกันว่าสายนี้เนี่ยจะเป็นสายเรียกว่า อ่า buff การโจมตีให้เพื่อนแล้วก็ดูด สะสม damage ที่เพื่อนทำนะครับ มาไว้ที่ตัวเองด้วยแล้วก็พร้อมกับยิงท่าเขาเรียกว่า ออกไปสำหรับ Artemis เองเนาะท่าหนึ่งกับท่าสามเหมือนกันนะอย่างที่ย้ำไปนะครับไม่ต้องไปสนใจมันนะแล้วแต่ใช้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดู passive กัน passive อย่างแรกเลย หลังสิ้นสุด turn นะครับหากฝ่ายตัวเองและฝ่ายศัตรูยังมีพลังเหลืออยู่ ก็คือลูกแต้มแต้มลูกไฟแหละครับ Artemis จะเก็บเอาไว้ได้มากสุดสองจุดนะครับ แล้วก็ เมื่อเริ่มการต่อสู้ภายในสาม turn แรกเนี่ยเมื่อ Artemis เคลื่อนไหว Artemis จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับพลังงานเพิ่มหนึ่งจุดนะครับอ่าโอเคก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าฝั่งเราและฝั่งเขาเหลือเนี่ยเราก็จะเก็บมาก่อนสองจุดแล้วก็ภายในสาม turn แรก Artemis อาจจะเรียกว่าได้รับพลังงานเพิ่มอีกหนึ่งจุด นะครับ แล้วก็เหมือนกันใครฆ่า Artemis จะติดสถานะหลับไหลไปนะครับโอเค มาดูดูท่าที่สองกัน ท่าที่สองเนี่ย มันจะเป็น Moonlight Cunning นะครับพอ Artemis กดใช้แล้วเนี่ย skill นี้เนี่ยจะเปลี่ยนจาก Moonlight Cunning เปลี่ยนเป็น Hunting the Moon นะครับ ต่อเนื่องกันสาม turn เมื่อเราใช้ skill นี้เนี่ย ใส่ใส่เขาเรียกว่าใส่เพื่อนเพื่อนคนนั้นเนี่ยจะได้รับ damage กายภาพและ damage เวทเพิ่มขึ้นสองร้อยแต้มนะครับ และเราจะสามารถสะสม damage จากเพื่อนร่วมทีมที่เขาทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สะสมสูงสุด ได้เท่ากับพลังโจมตีของ Artemis สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ เข้าใจว่าถ้าแบบ มันมันต่อเนื่องประมาณสาม turn นะเข้าใจว่าสะสมแบบ สอง turn ก็น่าจะพอแล้วอะ เออแต่ถ้าแบบเดี๋ยวนี้แบบอัดกันหนักๆอะจริงๆคิดว่าน่า turn เดียวก็น่าจะพอแล้วถ้าเกิดรีบๆโจมตีนะอืม แล้วก็ พอกดใช้เนี่ย Artemis เนี่ยจะอวยพรพลังแห่งนักล่านะครับจะทำให้เพื่อนร่วมทีม ใน turn แรกเนี่ย ใช้พลังงานลบไปสองแต้มเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้เนอะเพราะว่าอย่างที่แบบว่าเราเอามาใช้ในตัวลูกไฟน้อยๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นแบบเป็นศูนย์เป็นอะไรไปเหลือหนึ่งอะไรไปก็จะสบายหน่อยแต่พอ turn ถัดไปเนี่ยมันจะใช้เพิ่มอีกสามแต้มเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทีมมันถึงได้จับมาว่าใช้กับตัวโจมตีปกติ damage หนักๆเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยออกมาเป็นทรงมิโลแล้วก็เป็นตัวช่วย buff อย่างพวกพี่งูแล้วก็ยูริแล้วก็อาเทนาเอสเอสอะไรประมาณนี้ อ่ะแล้วก็หลังจากกดใช้แล้วเนี่ยเพื่อนคนนั้นจะได้รับเอฟเฟกต์ต้านทาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย อยู่อย่างแข็งแกร่งและยืนยงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันในกรณีนี้ขอใช้ให้ อ่าเรียกว่ามิโลแผงหลังแล้วกันนะฮะ อ่ะ มิโล God Cross นะเรียกเขาเสีย <laughs> ในกรณีนี้เนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าไม่ได้ ไม่ได้การโจมตีเบิ้ลเหมือนฝั่งแสงเทพนะครับเนี่ยอาจใช้ให้ดูเห็นไหม อันนี้เราก็เบิ้ลการโจมตีเขาไปเลย ในกรณียูริรอบนี้คือเราใช้เบิ้ลไปเลยนะฮะเพราะว่าเราต้องสะสม damage จากการโจมตีของตัวนั้นที่เราใช้ท่า skill ไปนะครับ อ่ะอันนี้เราก็จิ้มไปแล้วกัน โอเคตีเลย ปึ๊บ เนี่ย พอจิ้มเสร็จปั๊บมันก็จะบอกใช้พลังงานเพิ่มขึ้นเนอะติดจาก buff แล้วก็ เรียกว่าดูด ดูด damage ไปเรียบร้อยแล้ว ให้อาเทนาเอ้ยไม่ใช่ให้ Artemis นะฮะ อ่ะตีไป โอ้โห เบิ้ลรัวมากๆ มิโลกอดคอนนี่ตีโคตรมัน เพิ่งจะได้มาเล่นนะเนี่ย โห รักนายจริง โอเค เนี่ย skill ที่สองเปลี่ยนแล้วนะครับ กลายเป็น Hunting Moon นะ ก็คือนักล่าจันทรา เมื่อเราจะกดใช้นะครับ ใช้ลูกไฟสองแต้ม ทำให้เป้าหมายได้รับ Magic Damage หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสร้าง Moon Field ดูดซับ damage ระเบิด ก็คือดูดมาจากเพื่อนนั่นแหละ คือถ้ายิง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว และเอา damage สะสมจากเพื่อนอ่ะ มาตูมอีกทีนึงนะครับ อ่า แล้วก็หลังจากปล่อยนักจันทราแล้ว อ่า จะได้ barrier ต้านทาน damage ห้าครั้งครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว หลังจากบึ้มหน้าแล้วก็ได้ได้ป้องกัน damage ด้วย อ่ะแต่ว่าเราขอสะสมสัก turn แล้วกันเนอะจะได้ดูแบบ แรงๆหน่อย
覚悟なさい。
มันจะได้แบบเห็น
愛を知りなさい。
ไม่รู้จะเห็น damage ทันป่ะนะ คือไวมากอะ damage มันขึ้นแบบปุ๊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 บ อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน แต่ในกรณี test น่าจะขึ้นหลักหมื่นอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเขาเรียกว่า Hunting Moon ของ Artemis กันครับ โอ้โหยังไม่หมดอีกวะ <laughs> โอเค อ่ะ
もはや問答無用。
มา นี่แหละของจริง ดูนะฮะ damage หกร้อยเปอร์และได้รับระเบิด damage ที่ดูดซับมา ไปกันเลย ตัวนี้เหรอวะ ปุ้ม
私に歯向かったこと
อ่า เนี่ย รู้สึกว่า
後悔するがいい。
damage damage หลักประมาณ หมื่นสองพัน ดูดซับมาอีกหมื่นหนึ่งตะกี้ถ้าเห็นทันนะครับ จะ หมื่นสองพัน สีม่วงแล้วก็ระเบิดสีเทาอีกหมื่นหนึ่งมั้ง อ่า ถ้าดูไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่า ก็แล้วแต่เลือกใช้นะสำหรับฝั่งแสงเทพและฝั่งนักล่านะครับสำหรับ Artemis เนอะแต่ส่วนตัวชอบฝั่งแสงเทพมากกว่า มันดูค่อนข้างใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ดูแบบครบเครื่องดี อ่า ก็หวังว่าการรีวิวตัวที่เขาเรียกว่ากอมแกมกอมแกมแบบนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อทุกคนนะฮะ ก็ไม่ได้เข้ามาเขาเรียกว่าเล่นรีวิวตัวนานมาก หลายๆคนก็เขาเรียกว่าถามหากันเนอะขอบคุณมากเลยนะครับ ที่แบบว่าถามหาการรีวิวตัวกันก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ
私には
โอเค
生きとし生けるものすべての命を守る義務があるのです。
มาก็วันนี้น่าจะครบเครื่องแล้วสำหรับการเปิดกาชาและการรีวิวตัวแบบย่อมๆนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับความสนุกและประโยชน์กันไป แล้วก็ใครดูอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพิ่มกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนใครยังไม่ได้ติดตามกดติดตามได้ด้านล่างนะ จิ้มเลยแล้วก็จิ้มกระดิ่งด้วยเพื่อเขาเรียกว่าไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ โอเคครับป่ะ อ่ะวันนี้ก็ผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายต้องลาไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่รอบหน้านะ วันนี้สวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้วจ้า